มาที่ข่าวคราวของหนุ่มเพื่อนคณินกันบ้างหลายคนคิดถึงหนุ่มคนนี้นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนเพิ่งจะได้รับรางวัล Rising Star ดาราชายมาแรงจากละครทิวาซ่อนดาว ในงานมายาอวอร์ด 2020 หรือว่ามายามหาชน ประจำปี 2563 นะคะ ที่เพิ่งประกาศผลกันไปค่ะ แล้วก็มีตัวแทนไปรับนะคะ ส่วนผลงานของหนุ่มเพื่อนตอนนี้ค่ะ ก็เพิ่งที่จะเปิดกล้องถ่ายทำละครเรื่องใหม่นะคะ ลัตตีลวงของค่ายดีวันทีวีค่ะ และโต๊ะข่าวบันเทิงของเราเองก็ไม่พลาดนะคะไปเก็บภาพบรรยากาศการถ่ายทำคิวแรกมาให้ชมกันค่ะ
ค่ะ
คิวแรกเนี่ยยกกองกันไปถ่ายทำที่จังหวัดปทุมธานี เป็นฉากย้อนอดีตสมัยวัยรุ่น ของตัวละครทั้ง 3 คนค่ะ ก็คือพระนางเพื่อนคณินชิปปี้ซิริน แล้วก็ยังมีน้องแคทตินยาด้วยนะคะ คือเขาไปถ่ายที่ปทุม แต่ว่าฉากนี้จะเกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะ ความท้าทายของคิวแรกนี้ก็คือต้องเป็นเรื่องของสาวแคทเลย เพราะเขาต้องพูดภาษาเหนือ
ค่ะ
แคทเองเลยก็ต้องฝึกสำเนียงภาษาเหนือให้ได้นะคะ ส่วนเพื่อนแล้วก็ชิปปี้เองต้องเปลี่ยน character ใหม่เห็นไหมคะเพราะเขาย้อนอดีตไปวัยรุ่นเด็กๆใสๆค่ะไปฟังเจ้าตัวเขาพูดกันค่ะ
เปิดกล้องวันแรกครับก็สนุกดีครับ เราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วเคยร่วมงานกันมาอยู่แล้วทุกคน อยู่เหนืออยู่เหนือ
อยู่เหนือ
เหนือกรุงเทพมาหน่อย
รักแบบแรก
ใช่ก็ต้องห้าวขึ้นด้วยแต่ว่าก็ต้องมีความแบบ มีความจริตที่เป็นผู้หญิงที่แอบชอบเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ดูเดือดมากครับเรื่องนี้
ใช่
ไม่แบบจะไม่ได้เห็น ในแบบที่อาจจะผ่านมาเท่าไหร่
พี่น้องต้องมาบอกเลยว่าแบบว่าขอให้แบบ
ขอดิบๆกว่านี้เลย <laughs> ผมไม่ติ่มนะครับ
เจอพี่เพื่อนก็เล่นสุขุมมาเป็นอาจารย์พอเรื่องนี้ก็โอ้คนละเรื่องเลยค่ะวัน
อย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่วันนี้จะเป็นแคทที่พูดเหนือเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี้ ใช่ ค่ะ พี่ว่าตั๋วเลิกเป็นดีอะไรนะ
ดีไซน์
ตั๋วเลิกเป็นดีไซเนอร์อะไรสักอย่างแล้วแหละไม่เป็นไรจำบทนั่นแหละค่ะยากต้องเป็นเหนือหมดเลยเพราะว่าทุกคำที่เราพูดในประโยคนึงไม่มีโทนไหนเหมือนกันสักโทนเลยค่ะใช่ยาก
และตีลวงนะครับ ก็เริ่มเปิดกล้องแล้วนะครับ ก็ฝากแฟนๆช่อง3ติดตามด้วยนะครับ ผมก็จะคอยอัปเดตข่าวทางช่อง3เนี่ยนะครับ ฝากด้วยนะครับ
อืม
รอติดตามรตีลวงนะครับ
โอป้า
ใช่ยิ้ม
หล่อน่ารักสวยกันมากเลยทีเดียว
ยิ้มสดชื่นค่ะ